ทางด้านของสาขาวิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตจัดโครงการเสวนาไขภาษาไทยกับไทยศิลปะในไทยสิ้นชาติครับ
ค่ะ
ที่ห้องประชุมเคเซตอาคารเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธวัชชัยทุมทองรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเป็นประธานเปิดโครงการเสวนาไขภาษากับไทยศิลปศาสตร์นะครับมุมมองกลับปรับมุมมอง แอล จี บี ที คิว นะครับบวกการแสดงตัวตนผ่านภาษาท่ามกลางกระแสความเสมอภาคซึ่งสาขาวิชาภาษาไทยและคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ราชภัฏภูเก็ตเนี่ยจัดขึ้นนะครับเพื่อให้นักวิชาการอินฟลูเอนเซอร์นะครับศิษย์เก่านักศึกษาและก็กลุ่ม
อืม
แอล จี บี ที คิว นะครับ
อืม
บวกกับการเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนำไปสู่การเสมอภาคทางเพศอย่างแท้จริงผ่านการศึกษาวิจัยจำนวนสามเรื่องได้แก่เรื่อง แอล จี บี ที คิว บวกกับการเรียกร้องความเสมอภาค ผ่าน กลวิธีการใช้ภาษาในเพจคนเรียกได้นะยังไพรคลับนะครับ
ค่ะ
เรื่องของมาตาลาดาใช่ไหมละครใช่ไหมน้องยอม
อืมใช่แล้ว
มันเกี่ยวเรื่องพันนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับและการนำเสนอตัวตนของตัวละครในครอบครัว
ค่ะ
แอล จี บี ที คิว นะครับผ่านซีรีส์และก็เรื่องกลวิธีการใช้ภาษาในการเรียกร้องความเสมอภาคของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว บวกสื่อสมัยใหม่นะครับ
โดยเรื่องนี้ค่ะนายสุทธิยาธนศัพท์เกษมค่ะประธานโครงการก็ได้บอกว่ายุคสมัยที่เปลี่ยนค่ะทำให้กลุ่มคนเนี่ยมีความหลากหลายทางเพศหรือว่า แอล จี บี ที คิว มีบทบาทกันมากขึ้นการศึกษาใช้ภาษาทำให้มีความเข้าใจโดยเฉพาะการใช้ภาษาในการเรียกร้องความเสมอภาคในสื่อสังคมออนไลน์ที่พบการใช้คำศัพท์การใช้ประโยคหรือว่าการเล่าเรื่องเพื่อแสดงตัวตนผ่านการใช้ภาษาในรูปแบบต่างๆที่สะท้อนแนวคิดของตนเองได้อย่างมีอิสระค่ะคณะที่ศิวนันท์ขั้นวิไลกุลและก็ไมตรีวงพระหัตถ์ค่ะซ่องทันนี้เป็นนักแสดงอาทิน่าคาบาเร่โชว์ภูเก็ตก็บอกว่าในปัจจุบันสังคมเปิดกว้างแล้วก็ยอมรับมากขึ้นจนนำมาสู่การประกอบอาชีพการแสดงซึ่งก็มองว่าความเท่าเทียมแล้วก็ความหลากหลายทางเพศเนี่ยสามารถจะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวอย่างจังหวัดภูเก็ตนะคะเดี๋ยวเราฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
สิบ ปีที่แล้วอะความยอมรับของสังคมยังน้อยกว่าตอนนี้มาก แต่ณปัจจุบันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อยตัวเล็ก หรือจะเป็นผู้ใหญ่หรือคนแก่วัยชราทุกคนทุกเพศทุกวัยอะค่ะ อยากที่จะเข้ามาดูคาบาเร่โชว์มากขึ้นนะคะ อย่างเช่นเหมือนมีเพื่อนมีหลานนะคะ เคยมาดูคาบาเร่โชว์ครั้งหนึ่งเนี้ยค่ะ เขาไม่รู้หรอกนะคะว่าคาบาเร่โชว์คืออะไร แต่เขาชอบมากเลย แล้วเขายังร้องบอกแม่ว่าอยากกลับไปดู อยากไปดูป้าโชว์อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆอะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์โดยตรงที่เรารับรู้ได้ว่าเอ้ย เด็กสมัยนี้เขามาดูคาบาเร่เขาเห็นมีคนเต้นมีคนโชว์ เขาก็ชื่นชอบได้เช่นเดียวกัน
ก็คือว่าที่ได้จัดทำโครงการเสวนาในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าเราเล็งเห็นถึง ปัจจุบันนะครับกลุ่ม แอล จี บี ที คิว อะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับ แล้วก็ภาษานะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะจะ ศึกษาเพื่อที่จะทำความเข้าใจคนกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส นะครับ ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือภาษาครับมันเป็นเครื่องมือในการแสดงถึงตัวตนของเขาครับ ดังนั้นเราจึงจะเลือกศึกษาการใช้ภาษาของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ครับ